โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้ ไลฟ์สดมีปัญหานิดหน่อย ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ เมื่อกี้ผมวิ่งวิ่งมาถนนเส้นเลียบไปหาดปึกเตียนโอ้ถนนสวย มีคลองชลประทานด้วย เขาทำอะไรกันอ่ะ ถึงแล้วครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวสักแป๊บหนึ่งนะฮะคุณพ่อคุณแม่นะครับเชิญนั่งครับ
พี่ต๋องติดเลย
จริงด้วยหนึ่งก็พูดเล่น
ทำไมไม่มีใครเชื่อผมเลย
<laughs> นึกว่าพูดเล่นๆ
โทรไปหาใครก็บอกพี่พูดจริงป่ะเนี่ย อันนี้ฮะอันนี้เหลือเชื่อกว่า ช่วยนับหน่อยฮะ
2 3มาดูเลย 4ไม่พยาน
5 6 7 8 9 10 11
12 12 ล้านผู้โชคดีท่านนี้นะครับ
ของจริงครับ อยู่ต่อหน้าครับตามสบายเลยครับ
ครับผมจะจับจะกอดได้หมดเลยพี่
กอดได้หมดเลยครับ
พี่ยุนันท์เชิญหน่อยครับ
อันนี้ไม่ใช่ความฝันแล้วนะฮะ
นี่เป็นครอบครัวนะฮะ ครอบครัวผู้ถูกรางวัลที่1กับเรานะฮะจังหวัดเพชรบุรีครับงวดนี้เพชรบุรีมาครับ
ปกติเขาก็ไม่ถอนเงินกันมาถือเล่นอย่างนี้นะฮะ
ก่อนเลยพี่
พี่ผู้โชคดี จะกอดจะหอมจะจูบได้หมดเลยพี่ ปากพลัสครับ
ดีครับผม 1 2 3โยกไปครับโยกไปหน่อย
คุณ ดีใจให้ผมหน่อย
อึ้งอยู่ฮะกำลังอึ้งอยู่2 ล้านเลยนะพี่
นี่ฮะ
โอ้ล้อผมเล่นป่ะพี่เมื่อวาน
อ๋อเหรอ
เมื่อวานเนี่ย ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าถูก
ซื้อครั้งแรกงวดแรกเหรอครับ
ซื้อไปกี่ใบครับ
โอ้โห โคตรเฮง
สองใบคือสองใบที่ถูกรางวัลนี้ใช่ไหมคะ
ผู้โชคดีซื้อกับกองสลากพลัสงวดแรกครั้งแรกและซื้อแค่2ใบนี้นะฮะ2ใบนี้ออก12ล้านครับ
จำไว้นะท่านผู้ชมไม่ต้องซื้อเยอะนะฮะลอตเตอรี่นะฮะ
ครับ
โอเค ซื้อแค่ใบสองใบก็พอนะถ้าจะถูกถูกเองนะโอเคพี่
ไป ไป
6 2ตัวไง
เหรอถ้าเป็นเบิ้ลต้องเป็นสอง
มันอยู่ที่คนตี
นี่ฮะที่มาครับ
6 4นะแล้วก็ตีง่ายๆว่า6มันมี2ตัวก็เลยเป็น6 4 2
อ๋อ โอ้โหช่างคิดนะ
คนจะถูก
ซื้ออะไรก็ถูกอ่ะ
ใช่ ซื้อ2ใบ
ซื้อ2ใบถูก12 ล้าน
2 ล้านนะฮะ
เท่แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ
โสดที่สำคัญโสด
พีเอฟเพชรบุรี
เอฟเพชรบุรีนะ เสีย
ไปเจาะ
เอฟเพชรบุรี
ครับผม
แต่บ้านเขาน่าอยู่นะ บ้านเงียบสงบ